ภาวะวิวาทาสุลาปาริปุเรนติสาภรังเยวะเมวะจิโตตินังเปตังนังอุปกัปปเตติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะตะโสยะธรรมนิโช ติราโสยะธา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเปภวัตวันตระโยสุขีติอายุโกภวะหะภิวาทนาสีลิสนิจจังวุตตาปจายโนจัตตารโธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังที่ส่วนที่โยมทั้งหมดได้ทำบุญใส่บาตรนี้ก็ขอโยมตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มีความโยมมาทุกภพทุกชาติให้กับดวงจิตวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายวิญญาณของพ่อของแม่วิญญาณของลูกหลานของโยมและก็ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณต่อโยมทั้งหลายและอุทิศให้กับวิญญาณของสัตว์สัตว์ที่โยมช่วยไปเบียดเบียนไปฆ่าทำลายพวกเขาวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีที่มาขอส่วนบุญจากโยมและก็พระคุณเท่าที่ที่ดูแลรักษาบ้านที่ทำงานและก็ที่ร้านค้าอย่างนี้ก็ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยหากดวงจิตวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่โยมอุทิศส่วนบุญส่งผลไปให้นั้นยังตกอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์โดยเร็วถ้าอยู่ในที่สุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปบุญกุศลนี้จะติดตามตัวโยมไปทุกภพทุกชาติจะทำให้โยมคนในครอบครัวและลูกๆหลานประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆจงทำหน้าที่การงานกิจการการค้าก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ขึ้นไปลูกๆหลานๆเรียนหนังสือค่อยสมองปัญญาดีเรียนหนังสือเก่งๆสำเร็จตามความปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยความอธิษฐานอะไรไว้ก็ขอโยมประสบความสำเร็จตามความปรารถนาทุกประการเถิด